สวัสดีเจ้า ปี้น้องอาวอา ปี้น้องตังหลาย มากิ๋นต๋ำน้ำพริกแก๋งแคกบกั๋นดีกว่าเจ้า จะแก๋งแคกบใส่ เอิ้ม ใจ้แก๋งแคกบ แก๋งผักกาดใส่กบเจ้า แก๋งผักกาดใส่อี่กบเจ้า ก่ำลังจะต๋ำน้ำพริกเจ้า ต๋ำน้ำพริก ต๋ำน้ำพริก อ่ะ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  ต๋ำน้ำพริก ต๋ำน้ำพริกมันก็มีข่า จะไคร้ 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 ขมิ้น ขมิ้น กระเทียม หอมแดง เอาใส่ลงไป แล้วก็ตำ ตำน้ำพริก เอาตำน้ำพริก ตำน้ำพริก เอาตำน้ำพริก น้ำพริกแก๋งกบใส่ผักกาด ตำน้ำพริก เอาตำน้ำพริก ตำเข้าไป เอาตำเข้าไป ตำเข้าไป เอาตำเข้าไป ตำเข้าไป เอาตำเข้าไป ใส่ขมิ้นหนึ่งแง่ง จะไคร้หนึ่งหัว ข่าหนึ่งกำ ข่าสี่แว่น กระเทียมหนึ่งกำ หอมแดงห้าหัว ตำลงไป มีไหนมะแขว่น
เจ้าแม่หลายปุ้นนะ หลายปุ้นนะ
มะแขว่น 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 เอ้ย ใส่บะแขว่นเนี่ยน้อยนะจ๊ะนี่ ใส่น้ำได้เหม็น อีล่ามากก็เอากลับคนเดียว วันนี้ปวดแขนปี้น้องเอ๋ย ตำน้ำพริกคอแค่นี้ ค่อยปวดแขนเท่าวันนี้ ตำน้ำพริกละเอียดพ่อง ละเอียดหลายเน่อวันนี้นะ รู้สึกว่าปวดแขนเท่าวันนี้ พริกนี่แจ้น้ำล้างไปเลยเจ้า พริกมันมาหลายตี้หลายตางเจ้า มันเป๋นขี้ฝุ่น เฮาต้องเอาแจ้น้ำแล้วหลวดล้างไปเลยเจ้า ถ้าว่างๆ ตำไว้สักกิโลแล้วน้ำพริกนี่นะ เสร็จแล้วก็จะแก๋งก็เอาไปแก๋งง่าย เอาใส่อันนั้นกะ เครื่องปั่นกะ ตำกำนัก ใส่เครื่องปั่นเสร็จแล้ว เฮาก็มาตำลื่น เฮาปั่นมันจะค่อยแหลว เฮาต้องมาตำลื่น มันต้องเหมือนเฮาตำคนเดียวเนาะปี้น้องเนาะ พริกนี่นะ มันเหมือนพริกเม็ดใหญ่ ถ้าพริกเม็ดใหญ่แจ่น้ำกำเดียวว่าต๋ำเปื่อยขนาดอะ อันนี้มันเหนียวเฮ้ย กะปินักไปเหียก้านี่ น้อยเดียว ปลาร้า 1 จ๊อน ปลาร้า 1 จ๊อน ฮู้สึกว่ามัน ฮู้สึกว่า มันจะมัวๆ อย่างใดกล้องนี่นะ ขอมีสตางค์ก่อนนะ จะไปซื้อเครื่องใหม่ก็มา ไม้แกะกล่องก็มา เอามาใส่แจ่วก็มา อ้าว อันนี้ก็เสร็จแล้วเจ้า เสร็จแล้วเจ้า วันนี้จะแกงไฟฟ้า เราไม่แกงถ่านแล้ว ขี้เกียจดังไฟ
ไฟมาแล้วเหรอแม่
เออ ไฟมาเลยแกงอย่างนี้น่ะ
แกง 5 โมง 6 โมง กำลังขึ้นจะได้
ไฟก็บ่มาพี่น้องเอ๋ย ไฟดับนะ ไฟก็บ่มา บ่ได้แกงแล้ว
แก๊สน้อยเหรอแม่ มีจริงเหรอ แก๊สน้อย
เพราะว่า
ไม่ได้ใช้ได้เหรอ เรื่องลูกพูดมามันก็มี
รอมาเปิดเหรอ เปิดบ่จ้างอ่ะ
ก็หมุนแล้วก็เอาก็ไฟแช็กปืนยิงอ่ะ โอ้โห ยิงที่ไหน
คลิปต๋ำน้ำพริกนี่ก็เต้าอี้ก่อนนะเจ้า คลิปหน้าปะกั๋นใหม่เนาะ ก็ได้จะดังไฟก่อนเจ้า ดังไฟ คลิปหน้าเฮามาแก๋งกบตวยกั๋นเนาะ มันยังมาบ่ค่อยละเอียด เดี๋ยวเฮาต๋ำลืมกั๋น
ต๋ำเมื่อแม่ก็ล่ะ
ก็เดี๋ยวต๋ำแหมลืมแหมกำ ตั๋วใค่ต๋ำก็ต๋ำเลย โอ้ บริหารแขน คลิปหน้าปะกั๋นใหม่เจ้า คลิปนี้บ๊ายบาย